สวัสดีครับ เพื่อนๆนักตกปลา ที่ชื่นชอบปลาเกล็ดนะครับนะ มีข่าวดีมานำเสนอ นะผมในนามป๋าศักดิ์ครับ ก็มีหัวอาหาร นะบดนี้เป็นเครื่องบดละเอียดนะครับนะเครื่องบดละเอียด ซึ่งเครื่องบดของผมนี่ผมรับประกันได้เลยครับนะเป็นเครื่องใหญ่ นะ มีตัวกรองครับนะบดเม็ดเสมอสวย นะเม็ด บดแบบเม็ดเสมอสวยใครต้องการนะฮะเก้าเก้าสามสาม เก้าเก้าสองสอง เก้าเก้าสองหนึ่ง เก้าเก้าสองหนึ่งนะหรือไฮเกรดครับนะเก้าเก้าห้าหนึ่ง นะเก้าห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งเทอร์โบ แล้วก็ยังมี นะแบบไหนก็ได้ครับนะ สั่งได้ครับนะสั่งได้ผมสามารถบดให้ได้ นะเดี๋ยวจะมีราคาบอกทีหลัง นะทำไมถึงต้องบดครับนะทำไมถึงต้องบด เพราะบางท่านนะครับนะตกปลาแล้วใช้เหยื่อเยอะ นะถ้าไปซื้อถุงหนึ่งบางทีนิดเดียวสี่สิบบาทห้าสิบบาท นะถ้าเกิดท่านมีสูตร สามารถสั่งบดได้เลยครับนะตามออเดอร์เลยท่านจะเอาแบบไหน นะกี่กิโลกี่กิโลนะสามารถสั่งเราได้ นะ ผมก็จะบดตามออเดอร์ครับนะจะบดตามออเดอร์ ราคาพิเศษครับนะราคาพิเศษเลย นะใครที่อยู่ย่านสมุทรปราการนี่ฮะใกล้ๆสมุทรปราการนี่ นะมารับเองเลย ที่ตลาดแพร่กษาครับ ใครที่จะสั่งซื้อเป็นแพ็กเกจก็ได้ครับเนี่ยเนี่ย ป๋าศักดิ์ครับนะ อันนี้ซองละสามสิบห้าบาทนะใส่ประมาณสามขีด นะซองละสามสิบห้าบาทใส่ประมาณสามขีด ผมรับประกันครับนะรับประกันเลย ไม่ว่าจะเป็นหมายธรรมชาติ ชิงหลิวสปิวได้หมดครับนะได้หมด นะจะเป็นตกหน้าดิน นะหรือผสมขนมปัง ตกลอย นะรับประกันกินแน่นอนเพราะผมเป็นสูตรเฉพาะนะครับนะเป็นสูตรเฉพาะ นะดูนะครับนะดู อาหารนะครับ นี่ฮะเนื้อเนียนครับนะฮะ นี่ครับนะดูนะฮะ เนื้อเนียนละเอียดนะครับนะสวยครับนะอันนี้สวยเลย ราคาไม่แพงครับใครที่ต้องการครับนะสามารถสั่งได้แล้วหัวเชื้อตกกุ้งครับนะหัวเชื้อตกกุ้งก็ยังมีนะ หัวเชื้อตกกุ้งก็ยังทำอยู่ นะเดี๋ยวส่วน ที่ จะออกไปตกเดี๋ยวจะทำคลิปตกนะครับนะว่าผมจะตกแบบไหน ทำไมถึงกินดี นะทำไมถึงวัดไม่หยุดเลยขอให้มีปลาอย่างเดียวครับนะน้ำไม่เสีย หรือว่าถ้าเกิดปลาไม่มี มันก็สุดวิสัยครับแต่ถ้าเกิดปลามีนะไม่รอดนะฮะไม่รอดรับประกันได้ นะ สุดๆครับนะสุดๆจะไม่ว่าจะเป็นตกไม้ตาย balance นะหรือว่าตกเจ นะได้หมดกระทงกระทบนะครับนะล้างเลิง รับประกันนะรับประกันเลยปลาเข้าแน่นอน แล้วแต่วิธีการตกจะเป็นสายเหมา หรือว่าตกแข่งสายแข่งครับนะได้หมดครับนะเพียงแต่ว่าสายแข่งกับสายเหมาวิธีการตกจะไม่เหมือนกันแต่รับประกันปลาเข้าแน่นอน นะอันนี้ผมก็บอกไว้ ใครๆนะที่ชื่นชอบนะครับนะไฮเกรด นะผมมีเครื่องปั่นนะครับนะตัวใหญ่ครับนะอย่างดีนะ ราคาพิเศษเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไว้ให้ว่า สอบถามกันมาได้ว่า ราคาเท่าไหร่เนี่ยอย่างสมมุติว่าเก้าเก้าสามสามครับนะ ก็ผมปั่นก็โลละยี่สิบห้าบาท อ่าผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับนะหรือจะเป็น ไฮเกรดห้าหนึ่ง ก็อยู่ประมาณสี่สิบห้าบาท อ่าอันนี้แล้วแต่ราคาครับนะแล้วแต่ ว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงใครไหนคนไหนต้องการแบบไหนก็สามารถสั่งไปผสมนะสั่งไปผสมตกได้ แต่เอาเนี่ยคลิปนี้ แค่นี้ก่อนมาบอกกล่าวให้ผมว่ารู้ว่าผมมีเครื่อง นะแล้วก็ปั่นในราคาพิเศษหรือใครจะซื้อสูตรสำเร็จนะครับ สูตรสำเร็จมาซื้อที่บ้านได้นะครับ เอาไปพร้อมตกเลยครับนะไม่ต้องไปนั่งคิดค้นผมคิดค้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วรับประกันกินไม่หยุดแน่นอนโลละเจ็ดสิบบาทครับนะโลละเจ็ดสิบบาท นะถ้าซื้อใครซื้อเป็นโลนะ ถ้าไม่ได้ไปซื้อตามร้านนะซื้อตามร้านก็จะแพงนิดนึงถ้าเกิดมาซื้อกับผมที่บ้านผมคิดโลละเจ็ดสิบบาท นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับนะฝากไว้ด้วย นะ เหยื่อตกปลานิลเพจนะทั้งเพจก็ เหยื่อตกปลานิลปลาเกล็ดทุกชนิดนะบายป๋าศักดิ์นะครับนะฝากไว้ด้วยครับนะฝากไว้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ป้าขาคุณป้าใจดี อยากมีโทรศัพท์มือถือ หนูยังไม่มีเงินซื้อ อยากได้มือถือป้าขา หวังว่าป้าคงเข้าใจ มีไว้ให้ป้าโทรหา หนูมาขอความเมตตา ซื้อให้นะคุณป้าใจดี ผ่านมาป้าคงซื้อให้ รักหมดใจจะรักแต่ป้า ขอเพียงให้ป้าโทรมา